เขาแอบเอาฟักทองมาวางไว้ด้านบน ตอนที่เธอไม่รู้ตัว และเมื่อเธอหันกลับมา เธอก็เห็นว่ามีฟักทองอยู่ เธอจึงหยิบฟักทองเอาไปใส่ไว้ในตู้เย็น ระหว่างนั้น เขาจึงเอาฟักทองอีกลูกขึ้นมาไว้ด้านบนอีก และเมื่อเธอหันกลับมา เธอก็งงมาก เพราะอยู่ๆ ก็มีฟักทองอีกลูกมาอยู่ตรงนี้ เธอจึงหยิบขึ้นมาแล้วเอาไปไว้ในตู้เย็นอีกครั้ง เขาจึงได้โอกาสเอาฟักทองอีกลูกมาวางเอาไว้ เมื่อเธอเปิดตู้เย็น เธอก็เห็นว่ามีฟักทองอยู่แล้ว แล้วลูกที่เธอถืออยู่มันมาจากไหน เธอจึงเอาลูกที่สองใส่ตู้เย็น แล้วเมื่อเธอเดินกลับมา เธอก็เห็นว่ามีฟักทองอยู่ เธอกำลังสงสัยว่า เมื่อกี้เธอเพิ่งเอาไปใส่ตู้เย็น แล้วทำไมมันยังอยู่ตรงนี้ เธอจึงเอาฟักทองไปไว้ในตู้เย็นเหมือนเดิม รอบนี้เขาเอาฟักทองลูกใหญ่ขึ้นมา แต่ในตอนนั้น เธอก็หันมาเห็นพอดี เธอจึงรู้ว่ามีคนกำลังแกล้งเธอ เขาใส่หน้ากากเพื่อที่จะแกล้งเธอ แต่เขายังไม่ทันได้แกล้ง เธอก็เดินมา แล้วเธอก็เทน้ำใส่เขา ทำให้แผนการแกล้งครั้งนี้ของเขาล้มเหลวไป